เดี๋ยวยังไป
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มคือมาวัดปู่40 เนาะครับเนาะมาตาม
บ่ได้เฮ็ดง่ายออกมาครับ
ตัวเลขแนวทางน้ำปู นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะมันก็จิ
โอ้ย
ให้มื้อนี้นะครับ
เอ้า
พอดีมากับทีมงาน
แม่เพิ่นออกจากบ้านโทรศัพท์ยามไหน
หลายคนนะครับเนาะมานำกัน นะครับ
คู่เนาะเฮาทายมื้อนั้น
ครับ แมนปู
มี02 92 42 52 เห็นบ่
แมนครับ
แม่นค่ะปู่
ตรงๆนะ
ชุดเต็ม
แต่ว่าเฮาฟันเม็ดเดียวคือ92
92
เฮาฟันเม็ดเดียว
อ่า
92ของตัวนี้
ไปปู
เมื่อก่อนเห็นว่า
ครับ
แมน
เฮาวิ่ง2เห็นว่า
ผมปู วิ่งสองครับผม
ครับ
2เน้นหลักหน่วยเห็นว่าเฮาเลยจับคู่02
ครับ
42 52 92เฮาเน้นที่92เม็ดเดียวเห็นว่า
ครับ
ครับผม
เน้นนี้เลข 20%
แต่ชุดเต็มปูก็ยังมามีสี่คู
แม่น4คู่
02 92 42 52ครับชุดล่าง
อันนี้บนงวดก้อนนี่เฮาหายังซี่เห็นบ่
ครับ
ครับผม
เฮา มันหากับ6มันแซงกันมาเห็นบ่
ไปกันไปแง่ไป
5 กับ
ครับผมปู
เบิ่งกัน
6 เฮาเลยมาฟัน6
ไปแง่ไปกิ้งเบิ่งกันหลาย
เน้นไปที
หกหาที่ปู
โอ้เห็นบ่เนาะเข้าได้บ่เนาะ
่หลัก 10เนาะ 6เนาะ
ครับ
เพื่อว่ามันออกนำกันเฮายกฟันพวกเม็ดเดียวคือ6 5เห็นบ่
หกหาครับผม
ครับ
6 5ตรงๆ
เลขออก52ครับผมเนาะ
แม่น652มันออก
ครับผมปู
มันไปเอาเลขรางขึ้นมาใส่กัน
ครับ
บนในราง ตัวนี้เพิ่นแล่นไปออก
ในปู
ต
ศูนย์
ออมสิน
ออมัสินอ๋อออมสินครับผมเนาะ05ครับผม
วนี้แล่นไปออกออมสินเห็นว่า ตัวนี้แล่นไปออก
เลขเล่าปู
มันแล่นออกประเทศลาว
ครับผมแม่นครับ
ไปทั่วประเทศตัวนี้
ไปน้ำหนองกระแพงบัดเลย
<laughs>
ตัวนี้ก็มาออกไทยอยู่แต่ว่ามันออกข้างหน้ามันเอา
โอ้ย
ครับ
สามตัวไทยเห็นบ่
ครับ ออกหก
โอ้
52
ออกตรงๆเห็นบ่
หาตอนที่สองต่อไทย
เขาโต๊ด
แม่นลาวเพิ่นออก
ห้า
35ครับ
ห้าสามสามห้า
3553
ออมสินออก05ครับผมเนาะ
ออมสินออก05
แม่น นี่ล่ะก็จะได้ตัวนี้ล่ะซึ่งมันตรงกับเลขฝันพร้อมเนาะ
ครับ
ครับผม
เฮาฝันได้0550งวดนี้บนบ่ทันให้เลยให้ตาราง
ครับ
อืม
ให้ล่างไปก่อนหลักสิบเจ็ด
ตารางครับผม
ล่างจะเป็นสูตรใหม่
หลักสิบเจ็ดกับศูนย์
สูตรใหม่เดินดี
หลักหน่วย079
สูตรใหม่เฮามาเทียบส้นกับตัวนี้
อืม
กับสูตรนี้
ครับผม
70 77 79
มาครบล่างนะ
มาครบล่าง
00 07 09โอ้เลขเบิ้ล 29 งวด
แม่น ตัวนี้ก็ว่าท่านนี่รุด
ครับ
ตัวนี้ก็ว่าท่านนี่รุดอันนั้นคือสูตรเต็ม
ครับผม
70 77 79 00 07 09
อันนี้หลักสิบ อันนี้ หลักหน่วย
ล่าง
ส่วนหากับเก้า ดับ10ล่างงวดที่118เฮาเลยมาเอาออกปกติมันก็ส้นกันที่5พร้อมหลัก10มันจะเป็นเก้าคู่
ครับผม
แต่ว่าเฮาเลยดับออกเลย
ครับผม
เพราะว่า5กับ9ดับ10งวดที่118นะ เฮาวัดดวงไปอีก
ครับ
ส่วนดับนี่เดินสายแข็งเยอะดับก็ได้
ดับห้าละงวดนี้
ดับเก้าจะปู
ล่าง
ดับเก้าหลักสิบล่าง
แมน9กับ5
9กับ5ดับหลักสิบล่าง
ดับ 10 ล่างงวดที่ 118
เก้าก็
อืม
งวดที่แล้วดับ7
กับห้า
7กับ1ดับ
ครับ
ครับ
10นั่นแหละ ที่แล้วมันก็เดินต่อเฮาก็เลยมาใส่
ครับ
ปกติมันจะเป็นเก้าคู่ตรงๆวันนี้มันจะเป็นหกคู่ตรงๆ
ครับผม
หกคู่ตรงๆครับ
เพราะว่าถ้าในเน้น
แต่ว่าชุดเต็มเนี่ยปูชุดเต็มจะคู่นั่น
ชุดเต็มจะเป็น25ชุด
25คู่
แมนใน25คู่นี่เขามาแล้ว28งวดรวด
28งวดรวด
แมน งวดนี้จะเป็นงวดที่29ตัวนี้
หลักสิบเน้นคือว่า7กับ0นะปูเนาะ
อืม
แมน
หลักหน่วยเน้น0 7 9 ครับ
ยังมาท่านได้ลดดอกลักสิบลักหน่วยมันสิเดินต่อยเฮาบ่
ครับผม
ครับผม
นี่ล่ะเฮามาวัดดวงตัวนี้
ครับ
0กับ7นี่มันสิบ่เป็นตัวเด่นบ่ครับมันเลขมันส้นเนาะ
แม่นมันส้น
เลขส้น0กับ7
ครับเป่าคือเป่า0077
ครับ
อืมครับปู
งวดที่แล้วเฮาเป่าหาอยู่เด้แต่ว่าเฮาฟันหาหลักหน่วยบนแล้วมาเมื่อก่อน
ครับ
มันสิฟันหา มันจะเด่นที่6กับ5
ครับ
6นี่เฮามาวางไว้หลัก10หาเฮาวางไว้หลักหน่วย งวดที่แล้ว
ครับ
หาวางไว้หลักหน่วยเป็นแดนลงล่าง
ครับผม
สองหน่วยล่างผันแลนมาใส่บน <laughs> มันแลนหกกันไหม
อืม
ครับ
นี่แหละเฮาเด่น6กับ5
6กับ5
เฮาเลยมาจับคู่ อัน6 5ไปเลยนะเฮาวัดดวงไปเลยนะ6
ครับ
5ออกตรงๆแน่นอนนะแต่ว่าบ่ ออกบ่ตรงเป้า
ครับผม จับคู่ให้6คู่จ้ะปู
แม่น
70 77 79
6คู่นี่ก็ยังบ่ทันได้หลุดดอก
07
แม่นเขามา 28งวดแล้วเด้
00 09ครับ
ครับ
สถิติมันอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เฮาจะว่างให้งวดแรก
ครับผม
แนวทางสูตรใหม่นะครับ FC เนาะ
สูตรใหม่
แนวทาง
งวดแรกเนาะปูเนาะ
มันจังบ่สลับซับซ้อน
ครับปู
ครับผม
เฮาจะล่อเน้นอย่างเดียวเลยนะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
0กับ10นี่ชนกันที่10หน่วยเลยนะปู
เฮาเอาสูตร36ตัวกับสูตร25ตัวตัวนี้
0กับ7
ครับ
5 5 25ส้นกันแล้วมันจะได้เก้าคู่ มันจะมีหาพร้อมแต่ว่าเฮาหาเฮาดับออกนะ
ครับ
ครับ
มันจะเป็นเก้าคู่ ส้นกันแล้ว ล่างงวดมันก็ได้6คู่แล้วงวดมันได้3คู่อีกนะ
ครับ
แต่ว่าในเขาทุกงวดสถิติมันได้นี่หลุดเด้ งวดนี้คือสิบ่หลุด
ครับปู
ภาวนาให้บ่หลุด
ตรงๆได้บนเข้าอาจารย์เนาะ
เอาตรงๆบ่ต้องกลับ
ครับผม
ท้าย
ตรง
คันมันออกตัวกลับมันสิมันก็มีแล้ว
ครับ
ๆโอ้0770มันกลับกันอยู่
007คันคันกลับได้ตัวเดียวนอกคันตรงๆแต่ว่าฮอดระวังกับ
ครับ ต้องการตรงๆเลยนะปู
เด้อปู
77กับ00
มันบอกครับผม
แม่น
คือ
มันตกจังว่าช่วงเป่า
เบิ่นนะปู
ช่วงเบิ่น
ช่วงเป่าพอดี
ช่วง
เบิ่นดูครับผมเนาะเมื่อก่อนก็เบิ่น11ก็มาหาครับ
นั่นแล้ว
งวดก่อนก็55งวดนี้ก็สิ77อีกบ่ FC
7กับ00บ่ออกว่าสิปล่อย4คู่
ครับ
ครับ
โอ้ยส่งเป็นตะเบิ่นแท้ก็เลยเอาใส่
ครับผม
มันก็มาหลักสิบมันก็มี7กับ0อันนี้0กับ7เห็นบ่นี่
ครับผม
ครับผม
การที่บอกหาย
วันนี้คงสิแห้ง
แม่นบ่ปู
หายใจอยู่ไหมล่ะ
เฮ็ดแล้วส่งฝันดี
วิ่งตัวไหนครับปู
โอ้
ชุดล่างนี่ปู
เออส่งฝันดี
ปูวิ่งตัวไหนครับล่างเนี่ย
เอ้าวิ่งเฮาก็วิ่งแต่ตัวนี้ละหลักสิบ
หลักสิบ
7กับ0
7กับ0
ชนกับหลักหน่วยเลย
ครับ
แม่น
7กับ 0 ชนกับหลักหน่วยครับ
เฮามาจับกับหลักหน่วยเลย
ครับผมถ้าวิ่ง7กับ0นะปู
แม่น7กับ0
เพราะว่าเป็นหลักสิบ
มันงวดมันก็สิมีตัวเดียวจังซี้นะ
ครับ
มันได้ตัวเดียวสองตัวจังซี้มันมีแต่ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
มีแต่หนึ่งตัวสองตัวนี่ล่ะตัวหลักสิบ
ครับ
เก้า
บ่หลายแต่ว่ามีหาพอมันนี่คือสูตรเต็ม
เดือดย่าง
อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยเฮามาเน้น7กับ0
0
หากับเก้านี่ดับสิบดับหลักสิบบ่ปู
5กับ9 5ดับหลักสิบลาง
ครับ
9ดับ10ลาง งวดที่118
ครับ
พิจารณาเลย
ล่างครับ
ครับผม
นั่นล่ะ
ครับ
มันดับสายแข็งอีหลีเดินยาว
ครับผม
เน้นหกคู่ครับผมเนาะหกคู่ตรงๆครับผม
หกคู่ตรง
ตรงตรง
70 77 79 00 07 09ครับเด่นที่79
ๆ
คือหมู
เออ
เลี้ยงตะโกเจ้าของเนี่ยนะ
เรียนเจ้าของ
พระหัตถ์บ่มักเลขเป่าเด้เพิ่นก็เลยเด่น 79
เรื่องว่าสูตรใหม่เลย
ครับ
ครับผม
ว่างให้เงินแรกสถิติ
ครับ
เข้ามา28งวด งวดนี้เป็นงวดที่29
สุดไหม
ครับ
แม่นมีสูตร
25
เอาเสียสูตรไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้ไล่
25คู่จะปูนะปู25คู่จะ
แม่น
มาแล้ว
คู่ตรงๆแม่นเขามาแล้ว28งวด
ตรง
ครับผม
ๆชอบแปลกงวดกับผมเนาะ
เขาว่างให้พิจารณางวดแรก
ครับผม
แนวทางไป
ครับ
มีสูตรดีกว่าบ่มีสูตร
แม่นครับผม
เลขฝันกับตีหน้าตีหลังหลายๆตัว
ครับปู
มึงจะฝันว่าได้0550มันยังออกซ้อนกันสองงวดแล้วออกแต่ออมสิน
ครับผม
ครับ
มันบ่คือ 19
ครับผมเนาะ
มีสูตรดีกว่าเดาเนาะ FC เนาะ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผม แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ
ครับเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ FC
ตามนี้ครับผมเนาะ
ครับปู่ 40 นะครับเนาะล่างอย่างเดียว
หลักสิบล่างครับผม 7กับ 0ครับหลักหน่วยล่าง
ครับ เอา
079 ครับผมเนาะจับคู่ให้6คู่ครับผม
โศกๆมันๆกันเนาะครับ FC เนาะ ครับปู่ปล่อยมาแล้ว
แต่ว่าชุดเต็มมี
70 77 79 00 07 09 ตรงๆ
25 คู่ครับผมเนาะตัดมาแล้วเหลืออยู่6 คู่ครับ
ไม่ต้องกลับ
นี่ครับ
นะครับเอา
แคปหน้าจอครับผม
แคปหน้าจอไว้ครับ FC
ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม
นี่เนาะค่ะ
หวังว่าแฟน
ไปเบิ่ง
เอา
คลับทั้งช่องครับผมเนาะ
กำแพงหมุนมาอย่างลูก
คงน้ำไปพิจารณาครับผม
แม่เฮ็ดงานแม่เฮ็ดงาน
นี่ครับ
ครับ
ให้อีพ่ออยู่
แต่สุดท้ายนี้ครับผมขอขอบคุณ
สุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อมีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับเนาะ
น้องน้ำแพงมาสิมันโดน
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม